ต่อไป ข้อสอง ทำเหมือนเดิมมึงดูแตกไม่แตกมองซ้ายเหมือนเดิมแต่คราวนี้เดี๋ยวเราต้องไล่ทีละตัว อันนี้เรามี ศูนย์จุดศูนย์ห้า M เล็ก Ca ซี แอล สอง ใช่ไหม Ca อยู่หมู่สองเป็นโลหะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น electrolyte แตก เพราะฉะนั้นแตกปุ๊บนับห้อย นับห้อย Na มีหนึ่ง Cl มีสอง หนึ่งบวกสองเป็นไรเป็นสามโอเค ต่อไปตัวต่อไป ศูนย์จุดหนึ่งห้า เดี๋ยวแป๊บนึงนะหา concentration ที่แท้จริงก่อนเพราะฉะนั้น M ที่แท้จริงคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณที่แตกคือสาม อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสาม ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมแล้วโอเคนะ อ่ะต่อไป อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า M Na Cl เหมือนกัน Na อยู่หมู่หนึ่งที่รัก Na อยู่หมู่หนึ่ง Na เป็น electrolyte Na เป็น electrolyte เพราะฉะนั้น Na อยู่หมู่หนึ่ง Na เป็น electrolyte ดังนั้นต้องแตก I ได้อันนี้ห้อยหนึ่งกับห้อยหนึ่ง I เป็น สอง โอเคป่ะเพราะฉะนั้นโมเลลที่แท้จริงคือมีความเข้มข้นเดิมคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณกับความเข้มข้นใหม่คือสองออกมาเท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณสอง ศูนย์จุดสาม โอเคไหม อ่าต่อไป นี่ออกแบบนี้ชีวิตพังเลยนะมึงกูบอกก่อนเลยนะเนี่ยออกยากนะ อันเนี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง M เล็ก เอช ซี แอล เหมือนเดิม electrolyte เหมือนเดิมไฮโดรเจน electrolyte H กับ Cl อันนี้แตกตัวได้ H อยู่หมู่หนึ่ง เป็นไอออนิกได้โอเคนะ I เป็นเท่าไหร่เหมือนเดิม I เป็นสองเห็นปะ H เป็นหนึ่ง Cl เป็นหนึ่งรวมกันเป็นสองเพราะฉะนั้น M เล็กออกมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง คูณสองโอเคนะออกมาได้ ศูนย์จุดสอง M เล็ก ต่อไป อันนี้ มันก็แตกได้นะอันนี้มันก็โอเค ตายแล้ว ตัวนี้มันเป็นกรดตัวหนึ่งเราจะแอดซูมว่ามันแตกได้แล้วกันเพราะฉะนั้น นิดนึงนะ ถ้าสมมุติอะไรที่มันเป็น H อยู่ทางซ้ายถือว่ามันแตกตัวได้นะเป็น electrolyte นะ H ต้องอยู่ทางซ้าย อ่ะ ตัวนี้นะ H อยู่ทางซ้ายแตกตัวได้ โอเคปะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมแลล H C สอง H สาม O สอง อันนี้ถือว่าเป็น electrolyte แต่จริงๆตัวนี้มันไม่ได้เป็น electrolyte ที่แบบแตกแบบนับได้ แต่ในเมื่อโจทย์ไม่บอกถือว่าแตกแบบ complete เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะถือว่า assume นิดนึง assume ว่ามัน complete dissociation โอเคไหม assume ว่ามัน complete dissociation โอเคนะ assume ไป assume ให้หมดนะ assume ว่ามัน complete dissociation แล้วกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เรามี ศูนย์จุดศูนย์ห้า เรามี ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ๋อ I หนูดูดีๆนะ อันนี้แตกสองนะ หนูดู นี่มัน H หนึ่งก้อนเห็นไหม H มีหนึ่งก้อน แล้วอีกกระจุกเนี้ยอีกหนึ่งก้อน โอเคปะ H หนึ่งกระจุกนี้อีกหนึ่ง เหมือนอันเนี้ยคล้ายๆกัน มันจะต้องแตกบวกแตกลบ อย่างนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย I อ่ะเป็นสองนะ แต่เอาจริงๆ I อ่ะของตัวเนี้ยนี่พี่พี่บอกก่อนนะ มันไม่ถึงสอง แต่เราเลยต้อง assume ไป ไม่เป็นไร ถ้า H อยู่ทางซ้าย assume ว่ามันแตก complete ไป M เลย M ที่แท้ true ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสอง ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสอง ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ต่อไปที่รักตัวต่อไปอันนี้ C สิบสอง ศูนย์จุดหนึ่ง โมแลลคูณกับ C สิบสอง H ยี่สิบสอง O สิบเอ็ด ที่รัก มึงเห็น C ไหมจ๊ะ C จ้ะ C เป็นอะโลหะจ้ะ C เป็นอะโลหะจ้ะ C เป็นอะโลหะ อันนี้เป็น non electrolyte non electrolyte แตกไม่ได้ ไม่มีค่า I แตกไม่ได้ ไม่มีค่า I เพราะฉะนั้น M ของตัวนี้ลูก มันจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมแลลเหมือนเดิม เสร็จปุ๊บ เวลาหนูเรียง หนูต้องเรียง หนูต้องเรียงจากโมแลลที่สุดท้าย ก็คือหนูต้องดูตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วตรงนี้ หนูต้องดูหลังจากคูณเลขแล้ว ทีนี้โจทย์บอกว่าให้เรียง in order freezing point from low to high โอเค สูตรคืออะไรนะ ถ้าสมมุติ M มากๆ ที บี จะสูงแต่ ที เอฟ จะต่ำ เพราะฉะนั้นถ้า M มาก ที เอฟ ต่ำ เขาบอกให้เรียง low to high เขาบอกว่าให้เรียง low to high เพราะฉะนั้นอันนี้ high high ที เอฟ อ่ะ high ที เอฟ แต่ ต้องทำไมนะ ต้อง low molal ถูกไหม อ่ะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติโมแลลมากๆ จุดเดือดจะต่ำ จุดเยือกแข็งจะต่ำ โมแลลมากๆ ที เอฟ freezing point จะต่ำ ใครต่ำสุด โมแลลมากๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น NaCl ที เอฟ NaCl น้อยกว่า ที เอฟ อันนี้ไปแล้วถูกไหมมากสุด ศูนย์จุดสาม ตัวต่อมา ศูนย์จุดสอง ก็คือ ที เอฟ ของ เอช ซี แอล อ่ะ ต่อไป ที เอฟ ซี เอ ซี แอล สอง ต่อไป อันเนี้ยประมาณเท่ากัน ใช้ประมาณไปแล้วกัน ที เอฟ ของ H C สอง H สาม โอ สอง จะประมาณ ที เอฟ ของ C สิบสอง S ยี่สิบสอง O สิบเอ็ด อ่ะ ทีนี้ก็จะประมาณนี้ โอเคปะถ้าสมมุติตัวไหนแตกได้ ต้องแตกไอออนออกมาแล้วเอาไปคูณกับความเข้มข้นเดิม ถ้ายิ่งความเข้มข้นมาก จุดเดือดจะสูง จุดเยือกแข็งจะต่ำ โอเคนะ